Test นะคะ test นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ ไม่ได้มาเจอกันนานเลยประมาณ 3-4 วันเนาะ เพราะว่า ติดสัมมนาด้วยนะคะ สัมมนายาวเลยนะคะ แล้วก็ไม่สบายนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ก็ถือว่า ดีขึ้นนะคะ เรียกว่าหายเลยก็ว่าได้นะคะ ก็เลยแบบว่าออกมาพูดคุยกับพี่ๆในวันนี้นะคะ ก็ สำหรับหัวข้อในวันนี้เนาะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องสำหรับแนะนำตัวสำหรับพี่ๆหลายๆคนเนาะนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารู้จักสา แล้วก็เพิ่งมาเห็นกันครั้งแรกเนาะ ก็คือสานะคะ สา จากช่องสาสาสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าคุณเข้ามาในช่องนี้นะคะ แล้วคุณเจอสา คุณเจอสานะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนั่นคือเทคนิคในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เทคนิคในการทำเงินบนโลกออนไลน์นะคะ mindset และวิธีคิดกำลังใจดีๆจากสานะคะ โอเคค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะ พี่ๆได้ยินชัดไหมเอ่ย ชัดเนาะไม่แน่ใจ นะคะโอเคค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดกันเนาะในวันนี้ก็คือในเรื่องของ หลายๆคนที่แบบว่า เข้ามาในโลกออนไลน์แล้วล่ะแต่ว่าก็เหมือนแบบว่าผุบผุบโผล่โผล่ไปต่อแบบไปต่อนานๆไม่ได้อะทุกคน อันนี้คือไม่ใช่คนที่เพิ่งจะเริ่มเข้ามานะแต่คนที่เข้ามาในออนไลน์สักพักแล้วนะคะเข้ามาในออนไลน์วิ่งเข้ามาสิงสถิตอยู่ในออนไลน์สักพักแล้วแต่ว่าเหมือน ยืนระยะไม่ได้ในออนไลน์แล้วก็ออกไป นะคะยืนระยะไม่ได้ในออนไลน์แล้วก็ออกไปนะคะทำไมถึงเป็นอย่างนี้คะเดี๋ยววันนี้นะคะสามารถแชร์เพราะว่า ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ในสัมมนานะคะสาก็นำในเรื่องของ แนวคิดตรงนี้นะคะไปพูดในสัมมนาด้วยเนาะวันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันสำหรับพี่ๆใน TikTok นะคะว่าให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนระยะอยู่ได้นานๆในออนไลน์นะคะมีวิธีคิดยังไงนะคะมีวิธีทำยังไงนะคะให้เราเนี่ย <coughs> คือต้องบอกเลยว่าไม่หมดพลังไม่ยอมแพ้ไปก่อนนะคะก่อนที่มันจะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์เนาะ นะคะ หัวข้อ สวัสดีค่ะพี่ๆหลายๆคนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะสาฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือแล้วค่ะการที่เราเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วนะคะเราจะรู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่นนะคะเราจะรู้จักให้แบ่งปันให้ผู้อื่นนะคะการที่เราวันนี้นะคะเราแชร์หนึ่งครั้งเท่ากับการที่เราได้แบ่งปันและเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นไปในระดับหนึ่งสาต้องบอกเลยนะคะที่สาทำช่องนี้ขึ้นมา สาอยากที่จะ นะคะต้องการที่จะทำให้ ตาม ตรงไบโอที่สาเขียนไว้เลยค่ะสาต้องการที่จะทำให้คนไทยนะคะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสาอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงตัวเล็กๆผู้หญิงคนเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะ นะคะแต่ว่าสาก็อยากจะมีส่วนที่จะทำให้อะไรมันดีขึ้นนะคะทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในอีกระดับนะคะจากใครที่แบบว่า ไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์พอคุณเข้ามาช่องนี้นะคะอย่างน้อยค่ะคุณก็จะมีแนวคิดวิธีคิดหรือแม้แต่วิธีการค่ะไม่ใช่วิธีคิดอย่างเดียวแต่รวมถึงวิธีการในการที่คุณค่ะสามารถที่จะพาตัวเองเข้ามาทำเงินบนโลกออนไลน์ได้เนาะ พาตัวเองมาทำเงินบนโลกออนไลน์ได้นะคะและแบบยั่งยืนด้วยสิ่งที่วันนี้ค่ะหลายคนบอกว่าทำไม ใส่ยกตัวอย่างอันนี้คือขอนอกเรื่องก่อนเนาะใส่ยกตัวอย่างหลายคนนะคะหลายคนมีวิธีการนะคะพี่ๆคะหลายคนมีวิธีการมีเทคนิคการยิง ad นู่นนี่นั่นมี การทำคอนเทนต์ มีเทคนิคในการพูดปิดการขายโน้มน้าวใจมี skill ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะที่มันอยู่ในตัวพี่ๆเองนะคะมี skill เยอะมากเลยแต่พี่ๆรู้ไหมคะต่อให้วันนี้พี่ๆมี skill เยอะมากแค่ไหนแต่ว่าถ้าแบบจิตใจมันไม่ได้อะ มันก็ล้มหน้าทั้งหน้ากระดานเลยนะ นะคะนี่เป็นเหตุผลว่า วันนี้ทางจิตคุณต้อง เล่นกับจิตตัวเองประมาณ 80% ที่เหลือเป็นในส่วนของ skill ออนไลน์ค่ะพี่ถึงจะไปรอดในออนไลน์แต่ตราบใดที่บางพี่บางท่านเนาะมี skill ออนไลน์เยอะมากเลยอะแต่จิตใจอะมันห่อเหี่ยวเหลือเกินนะมันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อในออนไลน์ได้มันอาจจะแบบเข้ามาในออนไลน์แล้วอาจจะแบบผุบผุบโผล่โผล่บ้างอะไรอย่างนี้เนาะผุบผุบโผล่โผล่บ้างนะคะไปต่อแบบ คือไม่สามารถเรียกว่าไม่สามารถที่จะยืนระยะได้ในออนไลน์นะคะอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่สา จะมาบอกหัวข้ออะไรนะทุกคน <laughs> หัวข้อคือเราจะไปต่อได้ยังไงในออนไลน์ ให้แบบสามารถที่จะยืนระยะได้นะคะนั่นก็คือ สิ่งที่สายอยากบอกในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเอามาแชร์กันเนาะในเรื่องของจิต ก่อนที่เราเข้ามาแล้วล่ะสาเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนเนาะเข้ามาอยู่ในออนไลน์สักระยะแล้วล่ะนะคะพี่ๆมีความหวังหลายๆคนมีความหวังที่ อาจจะเข้ามาทำธุรกิจมาทำเงินในโลกออนไลน์โดยเฉพาะช่อง TikTok ใช่ไหมคะช่อง TikTok เนี่ยเรารู้กันดีอยู่เนาะว่ามันมีรายได้หลายทางต้องบอกก่อนเลยว่าการที่แบบว่าหลายๆคนเข้ามาใน TikTok ถูกไหมคะหลายๆคนเข้ามาบนโซเชียลมีเดีย สำหรับแพลตฟอร์มนี้นะคะส่วนหนึ่งก็คือต้องการที่จะมาเล่นมาเล่นเพื่อผ่อนคลายความเครียดมาเล่นเพื่อความสนุกสนานความบันเทิง นะคะ เพราะว่าในเนี้ยค่ะมันมีทั้งต้องบอกก่อนนะในช่องเนี้ยเรารู้กันอยู่เนาะมันมีทั้งสาระ สาระความรู้และก็ความบันเทิง นะคะการที่เข้ามาสิงสถิตอยู่เป็นระยะเวลานานๆน่ะ มันจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายอันเนี้ยมันก็คือข้อดีอันเนี้ยคือสำหรับคนกลุ่มแรกเนาะที่เข้ามาเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเริงใจโอเคปะ ความบันเทิงเริงใจแต่ก็จะมี คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ เข้ามาเพื่อทำธุรกิจ เข้ามาเพื่อสร้างเงินสร้างรายได้ใน วงการเขาเรียกว่าอะไรอะในช่องทางหรือในแพลตฟอร์มหรือในวงการบันเทิงค่ะเข้ามาเพื่อสร้างรายได้นะคะอันนี้คือเราเข้ามาแล้วแบบว่า พี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะสามารถพิมพ์ทักทายและ slash ตามด้วยชื่อเล่นกันได้นะคะมาแนะนำตัวนะคะมารู้จักกันนะคะแล้วก็เราก็จะมาพบกันทุกๆเช้าแล้วก็ทุกๆเย็นนะคะก็จะมีบางวันที่สามไม่ได้ออกมาไลฟ์เนาะไม่ได้ออกมาไลฟ์ก็จะเป็น ช่วงที่อาจจะแบบว่าติดเรียนบ้างเนาะนะคะติดเรียนล่างหรือมีธุระอันนี้คือบางทีก็จะไม่ได้ออกมาไลฟ์นะคะแต่ก็ส่วนมากนะคะก็จะ มาเจอกันแทบทุกวันอยู่แล้วนะคะตอน 9:19 กับ 19:19 นะคะเป็นคนที่ชอบเลข 19 ค่ะเลยก็เลยต้องแบบว่ากำหนดเวลาเป็นประมาณนี้เนาะ ขอต่อนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะสาจะมาบอกวิธีคิดที่จะให้พี่ๆอะค่ะไปต่อในออนไลน์ได้แบบยาวๆไปต่อในออนไลน์ได้แบบยาวๆที่บอกค่ะหลายคน เข้ามาแล้วในออนไลน์แล้วก็จะมีคนแบบ2กลุ่ม มันก็ไม่แปลกถูกไหมคะมันก็ไม่แปลกแต่สำหรับพี่ๆที่ต้องการที่จะเข้ามาทำธุรกิจเข้ามาทำเงินและเข้ามาเติบโตบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะ การเข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นสายสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สร้างตัวตนอะไรคะเพื่อที่จะทำให้เหมือนประหนึ่งว่าเราเป็นซุปตาในช่องของเราการที่คนนะคะรู้จักเรามากมากการที่เรารู้จักคนมากเท่าไหร่หรือคนเนี่ยเราไม่ใช่สิการที่คนเราทำให้คนอื่นๆรู้จักเรามากเท่าไหร่อันนั้นก็คือโอกาสในการสร้างรายได้เราก็จะมีสูงมากเท่านั้นนะคะก็เหมือนกันค่ะสมมุติว่าใส่ยกตัวอย่างให้สมมุติว่าถ้าวันนี้ค่ะพี่ๆขายสินค้า นะคะพี่ๆขายสินค้าตัวหนึ่งแล้วการที่พี่ๆอะค่ะมี FC มีฐานแฟนคลับเยอะมากที่เข้ามา ซื้อสินเข้ามาดูพี่เวลาไลฟ์นะคะพี่ๆก็จะมี อะไรคะพี่ๆก็จะมีโอกาสที่จะปิดการขายในไลฟ์ ในจำนวนที่เยอะกว่าการที่คุณไม่มี FC หรือแฟนคลับเลยจริงไหมคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่สาจะบอกนะ สิ่งที่สาสำหรับในวันนี้เราไม่ได้พูดถึงมือใหม่แต่เราพูดถึงคนที่เข้ามาอยู่ในออนไลน์สักพักแล้วนะคะ อาจจะมีหลายสายที่ออกมากำลังสร้างตัวตนอาจจะมีสายฮาอะไรคะมีสายฮาสายกินสายทำอาหาร สายความรู้คือมีหลากหลายสายมากค่ะกับหลายๆคนที่เข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะแต่ว่าจะทำอย่างไงอะคะให้เราสามารถที่จะออกมาไลฟ์ทุกวันได้อะค่ะโดยที่วันนี้ค่ะ เราแบบไม่ผุบผุบโผล่โผล่ สาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเราสามารถที่จะยืนระยะได้นานๆบางคนนะคะต้องบอกเลยว่าบางคนอะเหมือนสายยกตัวอย่างเอาสายฮาแล้วกันเนาะบางคนอะคือก๊อปปี้อะค่ะก๊อปปี้ลอกเลียนแบบคนอื่นจนขาดความเป็นตัวเองมากๆเลยอะค่ะนะคะหลายๆคนนะคะก๊อปปี้คนอื่นจนขาดความเป็นตัวเองมากๆเลยพอวันหนึ่งอะที่มันรู้สึกว่าเราออกมาไลฟ์แล้วมันไม่มีความเป็นตัวเองหลงเหลืออยู่เลยอะคุณก็จะ เลิก แล้วก็ออกจากออนไลน์ไปโดยแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยค่ะคือสาจะบอกว่าวันนี้ค่ะถ้าคุณคิดจะออกมาสร้างตัวตนนะคะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อย่า ออกมาแบบไม่หลงเหลือความเป็นตัวเองอะคือให้คุณเอาจริต เอาสิ่งต่างๆที่เป็นตัวคุณออกมาแสดงให้คนอื่นเห็นไม่ต้องเฟก เอาความเป็นตัวตนของคุณออกมาจริงๆอะค่ะไม่ต้องเฟก นะคะเพราะบางทีเฟกมากเกินไปสาจะบอกว่าคนดูที่ดูเราอยู่อะค่ะเขารู้ เขาฉลาดพอเขาฉลาดพอที่เขาจะดูเราออกว่า เราอะเฟกเราจริงหรือไม่จริงเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณอยากยืนระยะได้นานๆนะคะและถ้าคุณอยากเคารพตัวเองในการไลฟ์นะคะคุณก็ เอาตัวตนของคุณออกมาคุณเป็นแบบไหนคุณก็ออกมาเป็นแบบนั้น นะคะอันนี้คือ เป็นสิ่งที่สายอยากจะบอกและอีกอย่างหนึ่งวิธีในการคิดให้คุณยืนระยะได้นานๆหลายคนมันจะมีที่บอกค่ะอีกกลุ่มหนึ่งคนอีกกลุ่มหนึ่งคนที่ต้องการมาเอาเงินจากโลกออนไลน์อันนี้เราไม่พูดคนที่แบบเข้ามาสนุกสนานบันเทิงในออนไลน์เนาะแต่ต้องการที่จะแบบมาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะมาเอาเงิน มาเอาเงิน มาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ดีกว่าเนาะมันดูแบบเป็นคำที่โอเคกว่านะคะมาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ สาจะบอกว่าวิธีคิดค่ะจากการที่เราต้องการที่ เราจะเข้ามาเอา นะคะเหมือนกับวันนี้ถ้า คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์อ่ะสายยกตัวอย่างว่าถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์อันนี้คือยกเว้นแม่ค้าออนไลน์สาย CF นะถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วคุณตั้งใจว่าคุณปักหมุดไว้ที่เงินเลยอะว่าวันนี้คุณไลฟ์จบคุณจะได้10ออเดอร์20ออเดอร์หรือคุณไลฟ์ไป1เดือนแล้วคุณจะมี ออเดอร์เข้า 200,000 บาทสมมตินะคะสมมติ200,000 บาทแล้วเวลาที่คุณนะคะไลฟ์จบหรือไลฟ์ไปสักระยะหนึ่งแล้วมันไม่มีออเดอร์เข้ามันไม่มียอดขายเข้ามันไม่มีใคร inbox เข้ามาซื้อสินค้าของเราเลยเนี่ยมันจะทำให้คุณเครียดกังวลจิตตกพอคุณจิตตกแล้วคุณจะไปต่อไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะสาพยายามบอกกับพี่ๆหลายๆท่านมากวันนี้นะคะถ้าเราอยากจะ เข้ามาโดยเฉพาะสายสร้างตัวตนนะสิ่งแรกคือสาไม่อยากให้คุณปักหมุดที่เงิน เพราะคุณจะไปต่อไม่ได้แต่วิธีการปักหมุดให้คุณไปปักหมุดที่การให้การส่งต่อ คุณรู้ไหมคะยิ่งคุณให้คุณส่งต่อมากเท่าไหร่อ่ะ พอสิ่งที่คุณให้ออกไปแล้วมันเป็นประโยชน์กับผู้คนอ่ะแล้วผู้คนมันดีขึ้นอ่ะแล้วเขาดีขึ้นในอีกระดับหนึ่งสิ่งที่คุณจะได้มากกว่ายอดขายอ่ะคือคุณจะได้ทั้งคนที่รักคุณศรัทธาคุณเคารพคุณแล้วสิ่งที่ตามมามันคืออะไรคะยอดขายมันคือเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้โฟกัสที่การให้การแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของคุณมากกว่าการที่โฟกัสที่จะเอาเงินเป็นตัวตั้ง นะคะ สาถึงบอกวิธีคิดเนาะอันนี้คือเป็นวิธีคิดที่อยากจะบอก หลายๆคนอันนี้สวัสดีพี่ๆทุกๆคนที่เข้ามาชมสดแล้วนะคะที่เข้ามาชมสดเนาะสำหรับตอนเช้าเราจะไม่มีอัดไว้นะคะเหตุผลสาต้องบอกแบบนี้นะคะทั้งในเพจในเพจด้วยใน TikTok ด้วยทำไมวันนี้คะทำไมวันนี้สาถึงบางวันสาก็ออกมาพูดโดยที่แบบว่าไม่มีคนดูสักคนเลยเป็นเพราะว่าจิตตั้งต้นเป็นเพราะว่าจิตตั้งต้นสาต้องการที่จะให้แต่ไม่ใช่ต้องการที่จะได้ถ้าคำว่าวันถ้าสาต้องการที่จะได้ แค่อาทิตย์เดียวเราไม่มีคนดูสาก็ล้มเลิกแล้วค่ะสาก็ไม่ออกมาไลฟ์สดให้พี่ๆไม่ได้ออกมาไลฟ์สดทำไมสาถึงจะต้อง เอาความรู้ที่สามีค่ะมาแบ่งปันให้พี่ๆด้วย ทั้งที่ สิ่งที่สาได้เรียนรู้อะค่ะมันมีมูลค่า สิ่งที่สาได้เรียนรู้มาสาจ่ายเงินเพื่อที่จะเรียน เพื่อที่จะเรียนรู้มันมีค่าใช้จ่ายอะแล้วก็จะต้องเสียสละทั้งในเรื่องแบบ กายใจเพื่อที่จะไปนั่งเรียนอะกว่าจะได้ความรู้ตรงนี้ทำไมถึงวันนี้สาต้องเอาออกมาแบ่ง นะคะทำไม ต้องเรียกเลยว่าพอเรามีความรู้อยู่ในตัวทำไมเราถึงจำเป็นต้องแบบว่าออกมาแบ่งปันเราไม่จำเป็นออกมาแบ่งปันก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยค่ะเป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะจิตตั้งต้นเราอยากที่จะให้ นะคะแล้วสาก็อยากจะบอกพี่ๆว่าถ้าวันนี้พี่ๆอยากจะยืนระยะอยู่ในออนไลน์สิ่งที่พี่ๆคิดเลยนั่นคือในเรื่องของการให้ค่ะ เราควรที่จะมีจิตตั้งต้นแห่งการให้ นะคะ และ พอเรามีจิตตั้งต้นแห่งการให้คุณรู้ไหมว่าการที่เราสามารถแก้ปัญหาให้ใครได้หนึ่งคนทำให้เขาอะค่ะ ย้ายจากจุด A ไปจุด B ได้นะคะเราก็สามารถที่จะเป็นแบบว่าเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเป็นกำลังใจให้เขาเป็นไอดอลให้เขาต่อว่าวันนี้สมมุติว่าวันนี้คุณขายสินค้า A นะคะแต่ว่าถ้า วันหนึ่งที่คุณมีแฟนคลับหรือฐานแฟนคลับดีมี FC แล้วมีคนที่รักคุณแล้วค่ะต่อให้วันนี้คุณไม่ขายสินค้า A คุณย้ายไปขายสินค้า B สินค้า C เขาก็จะตามไปซื้อคุณเพราะว่าเขาคิดว่าการที่คุณหยิบจับสินค้าอะไรค่ะเขาก็จะสามารถที่จะ เชื่อถือได้ว่าสินค้าที่คุณจับมาแบ่งปันนั่นก็คือเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพจริงๆนะคะเพราะวันนี้เขาอะไรคะเขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าตัวสินค้าแต่เขาซื้อเพราะความเป็นคุณ ถูกไหมคะเขาไม่ได้ซื้อลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะว่าตัวสินค้านะแต่ลูกค้าซื้อเพราะความเป็นคุณ นะคะ สาถึงบอกว่าวันนี้ค่ะจิตตั้งต้นสำคัญและหลายๆคนก็บอกว่า พอ ทำไปสักระยะหนึ่งแล้ว เนาะอันนี้สามารถที่จะคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะพี่ๆค่ะใครเข้ามาแล้วสาฝากกดแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันความรู้นี้นะคะให้กับผู้คนนะคะเพราะว่าเรานะคะเรามีจิตตั้งต้นแห่งการให้นะคะเรามีจิตตั้งต้นแห่งการให้ยิ่งเราให้เราก็จะยิ่งได้โอเคไหมคะก่อนที่เราจะรับเราก็ต้องรู้จักที่จะให้นะคะก่อน โอเคค่ะสำหรับหลายๆคนที่วันนี้ออกมาแบ่งปันแล้ว ออกมาแบ่งปันแต่ว่า บางคนก็เหมือนคอนเทนต์ตันอะทุกคนเคยเป็นไหมอะบางวันก็เหมือนแบบคอนเทนต์ตันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดเพราะว่าไอ้สิ่งที่ฉันพูดฉันก็พูดไปหมดแล้วในหลายๆวันถูกไหมคะ สาจะบอกแบบนี้ค่ะว่า ถ้าพี่ๆมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือการที่ วิธีง่ายๆเลยค่ะเอาสิ่งพี่ๆนะคะสามารถอันนี้คือเอาจากห้องสัมมนามาแชร์ให้เลยนะคะก็คือพี่ๆนะคะสามารถนะคะ list อะไรคะ list สิ่งที่ชอบสิ่งที่รัก สิ่งที่ชอบสิ่งที่รักนะคะ มันก็คืออันเดียวกันแหละเนาะ อาจจะเริ่มจากสิ่งที่ชอบก่อนก็ได้แล้วก็สิ่งที่รักนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ list สิ่งที่ชอบสิ่งที่รักแล้วก็เอาสิ่งนั้นนะคะเข้ามาพูด นะคะเพราะการที่วันนี้ค่ะเราจะพูดอะไรได้ดีมันก็ต้อง เป็นสิ่งที่เราชอบรักหลงไหลหรือว่ามีประสบการณ์ร่วมหรือว่ามีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นๆเราถึงจะสามารถที่จะพูดออกมาได้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะพี่ๆหลายๆคนเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์ทักทายสแลตามด้วยชื่อเล่นได้นะคะจะได้รู้จักกันเนาะ นะคะพี่ๆสามารถที่จะเอาตรงนี้มาเขียนมาเล่าได้นะในกรณีที่แบบว่าคอนเทนต์ตันนะจ๊ะคอนเทนต์ตันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ ใช้วิธีนี้ได้เพราะว่าสาก็ใช้วิธีนี้นะสาก็ใช้วิธีนี้นะคือ นำสิ่งคืออะไรที่เรามีประสบการณ์ร่วมอะไรที่เราชอบอะไรที่เรารักอะไรที่เราหลงไหลเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้เลย โดยที่ เราสามารถที่จะพูดมันได้ดีอะทุกคนเข้าใจไหมในกรณีหลายๆคนคอนเทนต์ตันนะคะ ถ้าบอกว่าเฮ้ย มันหมดแล้วสมมติบางคนพูดในไลฟ์มาพูดออกในไลฟ์ทุกวันว่ามันหมดแล้วไม่รู้จะเอาคอนเทนต์ตัวไหนมาพูดคุณสามารถที่จะไปหาความรู้ได้เพิ่มความรู้หาจากไหนคะ search Google ก็ได้ค่ะ YouTube ก็มีเยอะแยะค่ะแต่ว่าไม่ใช่ Copy เขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่ Copy เขาทุกสิ่งทุกอย่างวิธีง่ายๆเลยค่ะพี่ฟังแล้วก็จดเฉพาะหัวข้อสำคัญเนื้อหาใจความหลักนะคะและพี่ นะคะและพี่ก็นำหัวข้อสำคัญนั้นมายกตัวอย่างที่เป็นประสบการณ์ของเราเอง นะเพราะสาก็ทำแบบนี้จริงๆนะคะสาเอาอย่างหลายๆ ครั้งที่สายยกตัวอย่างก็คือจะเป็นเหตุการณ์ของสาเองเนาะเพราะว่ามันจะทำให้พี่ๆเก็ตได้เร็วนะคะในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดในไลฟ์จริงๆนะคะอันนี้เป็นแบบว่า สิ่งที่แบบว่ามันดีอะทุกคนมันดีอะก็เลยอยากที่จะมาส่งต่อเนาะ นะคะ วันนี้เราก็เข้ามาแล้วพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะรู้ไหมว่าทำไมตอนเช้าเราถึงจะต้อง <laughs> มีมงกุฎคะเราใส่มงกุฎด้วยเพราะเราเป็นนางฟ้ามาให้ความรู้ค่ะทุกคน นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะถ้าแบบว่าพี่ๆคนไหนนะคะพี่ๆคนไหนนะคะเข้ามาฟังก็เลยบอกเลยว่า เนื้อหาแบบจัดเต็มทุกวันนะ ถ้าพี่ๆฟังของสานะแบบเนื้อหาแบบจัดเต็มทุกวันแล้วก็พี่ๆนำไปปรับใช้ในออนไลน์ได้เลยนะคะแล้วก็ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะสาก็ มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะมาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะแล้วก็ สำหรับต้องบอกก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากที่จะ ใครอยากที่จะเข้ามา สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อยากที่จะเข้ามา ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ขายสินค้าหรือ ขายสินค้าบนโลกออนไลน์นะคะแต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรสินค้าอะไรมาขายไม่รู้จะหยิบจับอะไรไม่รู้จะเริ่มต้นที่อะไรนะคะตอนนี้นะคะสำหรับสาสานะคะเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายค่ะ นะคะ ต้องการที่จะได้ partner ในการมาทำทีมด้วยกันนะคะถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาร่วมเป็น partner ในการทำธุรกิจในการช่วยกันสร้างทีมกับสานะคะก็คุณสามารถที่จะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะสอบถามกันได้เลยนะคะแล้วมาช่วยกัน มาทำธุรกิจร่วมกันนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสาก็ขออนุญาต ปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้มาเจอกันไม่ใช่พรุ่งนี้สิตอนเย็นเนาะตอนเย็นนะคะตอนเย็นคุณสามารถเข้ามาเจอกับสา อีกรอบได้นะคะตอน 19:19 น.นะคะโอเคค่ะแต่ว่าตอนเช้าต้องบอกก่อนเลยนะเราว่า นะคะ คุณก็สามารถตอนสมมติเนื้อหาตอนเช้าไม่ใช่สมมติเนื้อหาตอนเช้านะคะ พี่ๆสามารถที่จะไปฟังย้อนได้นะคะที่ YouTube นะคะช่องโค้ชสา4289นะคะหรือสาสาสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูสดด้วยนะคะ